สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาถึงราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษายนมาดูนะคะว่าชาวราศีมีนในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดูนะคะว่าศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนบ้าง ชาวราศีมีนชิ้นแรกนะคะได้ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ชิ้นต่อไปชิ้นที่สองได้ หนึ่งสาม ชิ้นที่สามได้ ห้าหนึ่ง ชิ้นที่สี่ได้ สามเจ็ด และชิ้นสุดท้ายได้ หกเจ็ด ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เขาบอกว่าชาวราศีมีนเองไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ให้คุณอย่าคิดมากคิดเยอะหรืออย่ามโนไปเองนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีมีนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ลบ คิดมากคิดเยอะน้อยใจง่ายนะคะ หรืออาจจะมีความวิตกกังวลจากการที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีหรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าถูกคนกลั่นแกล้งจนทำให้เรามองโลกในแง่ลบได้เลยด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีมีนเองเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เรามองโลกในแง่ลบหรือเราคิดมากคิดเยอะคิดไปเอง มันจึงกลายเป็นว่าทำให้ถูกคนมองว่าคุณเป็นคนทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นมีอะไรเราจะต้องพูดต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์ให้ตรงประเด็นตรงจุดตรงคนไปเลย เพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันใช่ไหมหรือเราคิดไปเองนะคะทีนี้มาดูเรื่องการงานของชาวราศีมีน การงานของชาวราศีมีนสำหรับใครที่ทำงานประจำเขาบอกว่า ทำงานให้เสมอต้นเสมอปลายสักนิดนึง ในที่นี้เจ้านายหรือผู้ผู้ร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานมองว่าคุณทำงานไม่ค่อยเสมอต้นเสมอปลาย ขยันก็ทำขี้เกียจก็ไม่ทำนะคะ มันเลยทำให้ผลงานของคุณออกมามีบ้างไม่มีบ้าง ค่อนข้างไปทางที่ผลงานเข้าตากรรมการน้อยเกินไปนะคะมันจะส่งผลทำให้คุณยิ่งคิดมากคิดเยอะเข้าไปใหญ่ เพราะคุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่สนใจเรา เหมือนไม่ได้เราไม่ได้รับการดูแลหรือเราไม่ได้รับการสนใจ มันอาจจะมาจากสาเหตุมาจากตัวเราด้วยที่ว่าเราคิดเยอะจนทำให้เราอะหมดกำลังใจเราเครียดง่ายนะคะ เราเครียดเราคิดมากเกินไปจนบางทีทำให้กลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน มาดูถึงว่าสำหรับคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีโครงการใหม่ๆท้าทายความสามารถเข้ามานะคะมันก็อาจที่จะเป็นการที่ว่าไปเสริมรายได้หรือไปทำอะไรเพิ่มเติมจากธุรกิจตัวเดิมมันเป็นการที่เรียกว่าเป็นงานท้าทายความสามารถอาจจะเป็นงานที่ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำเขาบอกว่า ให้เป็น pre-order ไปก่อนอย่าทำอะไรที่ไปกักตุนสินค้ามันจะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะคะส่งผลทำให้เราอะเดือดร้อนเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้แต่สำหรับคนที่ทำงานประจำเมื่อกี้พูดขาดไปนิดนึงนะคะเขาบอกว่าคนที่ทำงานประจำเจ้านายอาจจะมีงานเข้ามาให้คุณทำแบบท้าทายความสามารถของคุณถ้างานที่เขาเอาเข้ามาแล้วคุณสามารถทำได้มันจะส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียงได้ เพราะฉะนั้นน่ะบางทีอย่าไปคิดน้อยใจว่าอุ๊ยเอางานยากงานลำบากงานเราไม่ถนัดทำไมเอามาให้เราแกล้งเราหรือเปล่าอย่าไปคิดแบบนั้นบางทีเขาอาจจะกำลังพิสูจน์เราอยู่กำลังดูว่าเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนหรือกำลังจะดูว่าเรามีความพยายามมากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องการเงินเขาบอกว่าการเงินในช่วงนี้ชาวราศีมีนไม่โอเคเลยนะ มีปัญหาเรื่องการเงินระวังจะเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวแบบชนิดที่เรียกว่าหาทางออกไม่ได้ใครที่เป็นหนี้สินระยะยาวระวังมีเกณฑ์ของการถูกฟ้องล้มละลายเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเอ่อชำระหนี้ได้นะคะแล้วสำหรับใครที่ ไป เซ็นค้ำประกันผู้อื่นก็จะส่งผลทำให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับการต้องไปรับผิดชอบแทนเขาต้องไปร่วมรับผิดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้คุณเป็นหนี้เป็นสินได้อาจจะเป็นหนี้นอกระบบเลยทีเดียวนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างความรักของชาวราศีมีนสำหรับคนโสดเขาบอกว่ากฎกติกาของคุณเยอะเกินไปไหมนะคะจะต้องตรงตามระเบียบที่คุณต้องการเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างคุณมีข้อบัญญัติไว้สิบข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคนที่เข้ามาต้องมีครบสิบข้อฉันถึงจะโอเคด้วยมันจึงทำให้คุณมีคู่ยากแต่ถามว่าอยากมีคู่ไหมเหงานะอยากมีคู่ไม่ได้อยากอยู่คนเดียวแต่อีโก้สูงเวลามีคนเข้ามาก็ดูที่ว่า ดูว่าฉันจะ เขามองว่าหยิ่งอะนะมองว่าเรื่องเยอะกติกาเยอะกฎระเบียบเยอะแต่ถ้าเข้ามาได้แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าสามารถเข้ากันได้ด้วยดีนะคะมีเกณฑ์ของการที่จะพบรักหรือว่าเจอคนถูกอกถูกใจในเดือนมิถุนายนนี้แต่เขาบอกให้ลดอีโก้ลงบ้างนะคะอย่ากฎกติกาเยอะเกินไปแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในช่วงนี้ก็อาจจะจู้จี้จุกจิกกันไปสักหน่อยนึงนะคะแต่ก็สามารถที่จะประคับประคองอยู่ด้วยกันไปได้ด้วยดีจริงๆแล้วรักกันดีอยู่แหละแต่ว่าค่อนข้างที่จะขี้บ่นไปสักนิดนึงทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างอย่างที่บอกไปในตอนต้นว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงนี้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเครียด <coughs> ขออภัยนะคะ คิดมากคิดเยอะคิดไปเอง มันจึงทำให้บางทีกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับแล้วมันจะส่งผลทำให้คุณอาจจะมีความดันนะคะ ความดันสูงได้ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาททุกส่วนในร่างกาย มีปัญหาเกี่ยวกับระบบสมองนะคะ ที่ต้องระวังคือมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดในสมอง มีโอกาสแตกตีบตันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าปวดหัวผิดปกติ แล้วต้องกินยาอ่ะสมมติวันนี้อาทิตย์นี้กินยาแก้ปวดเม็ดนึง อาทิตย์ต่อมามันเม็ดนึงมันเอาไม่อยู่ละ มันต้องเพิ่ม คุณอย่าไปคิดว่าแค่ปวดหัวนะ ลูกค้าของมาดามเนี่ย อืมปวดหัวแบบนี้แหละ กินยากินไปกินมารู้สึกตัวอีกทีคือเส้นเลือดมันแตกแล้ว แล้วที่สำคัญคืออายุเพิ่งจะห้าสิบเอ๊ะเพิ่งจะสามสิบต้นๆ ซึ่งตอนเขามาดูดวงกับมาดาม มาดามเจออยู่นะว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดในสมองจะแตก แต่เราเห็นว่า เพิ่งจะสามสิบสอง สามสิบสามไม่น่าที่จะมีก็เลยไม่ทักเรื่องนี้ ไปทักเรื่องอื่นแทน เพราะว่าเขามาดูเกี่ยวกับเรื่องคดีความ แต่ผลปรากฏว่าผ่านไปสามเดือน สามีเขาโทรมาให้ดูให้ทีว่าแฟนเขาจะรอดไหมอะเส้นเลือดในสมองแตกมาดามยังจำตัว แล้วตอนนั้นใช้โดมิโนดูให้ยังจำได้เลยว่าเฮ้ยมันมีเลขนี้ขึ้นมา แล้วเราอะมองข้ามไปเพราะคิดว่าอายุยังน้อย ดังนั้นน่ะสิ่งที่มาดามพูดเนี่ยไม่ได้กำหนดนะว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ มันมีมันมีโอกาสได้ทั้งนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับคนอายุห้าสิบอัพก็คือโรคเก่านะคะโรคกรรมพันธุ์เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งต้องระวังว่ามีเกณฑ์ของการที่จะรับเชื้อตรงนั้นมาได้ด้วย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมารับทุกรับไปซะทุกโรคหรือว่าจะต้องเป็นซะทุกคน ถ้าใครที่ควบคุมอาหารดูแลสุขภาพดีโรคเหล่านี้ก็รอดไปได้เหมือนกันนะคะ มาระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วนด้วยนะ เกี่ยวกับการกินนะคะ การกินการที่แบบว่าบางทีขับรถขับลา แล้วมันมันง่วง บางคนชอบแก้ปัญหาการง่วงด้วยการอมลูกอมระวังนะ เพื่อนมาดามเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็เพราะว่าการใช้อมลูกอมนี่แหละ แล้วเป็นเบาหวาน แล้วรับไม่ได้เครียดก็ตรอมใจจากโรคนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภ โชคลาภสำหรับชาวราศีมีน ดวงที่ของชาวราศีมีนเหมาะกับเลขเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามนะคะ แล้วก็จะได้โชคลาภจากอะไร โชคลาภจากทะเบียนรถ โชคลาภจากบ้านเลขที่ จากคนรัก อายุของคนรักก็ได้นะคะ แล้วก็โชคลาภจากคนคนตายนะคะ หรือความฝัน แต่ถามว่าได้ก้อนโตไหม มันเป็นทุกขลาภนะ ได้โชคแล้วจะมีเรื่องเสียเงินนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีมีนต้องทำใจหน่อยนะ ช่วงนี้เรื่องโชคลาภเรื่องการเงินของคุณไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะเรามาให้ไพ่เคล็ดลับเสริมดวงอ่ะช่วยเสริมดวงให้คุณดูแล้วกันว่าคุณควรสเสริมดวงเออพูดผิดพูดถูก เสริมดวงทางด้านไหนดี ถ้าใครเป็นแฟนคลับมาดามจะรู้ว่าไพ่เคล็ดลับเสริมดวงที่มาดามให้เนี่ยมันจะตรง กับ คนที่ราศีนั้นๆที่กำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะลองมาดูว่าชาวราศีมีนไพ่เคล็ดลับเสริมดวงจะเตือนเกี่ยวกับด้านไหนและเสริมดวงด้านใดดีใบแรก อ่าใบแรกเรื่องความรักการเงินมาเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่าให้ซื้อขนมขนมเค้กกินหรือแจก หรือซื้อแจกกินเองมันจะไปได้อะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ทานบารมีนะคะซื้อแจกดีกว่าทีนี้วันศุกร์เนี่ยวันศุกร์มันคือเลขหกหรือยี่สิบเอ็ดนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราซื้อเป็นแบบชิ้นเล็กๆอ่ะ ชิ้นเล็กๆแจกเป็นคัพเค้กก็ได้นะคะหกชิ้นก็ได้เนาะ แจกแจกเด็กหรือแจกใครที่แบบว่าเขาผู้ยากไร้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นทานบารมีในวันศุกร์ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแจกและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับด้านความรักและการเงินนะคะเพราะฉะนั้น เอ่อถ้ามาเกี่ยวกับเรื่องความรักการเงิน สำหรับใครที่ชาวราศีมีนใครที่เกิดวันศุกร์ยิ่งต้องระวังนะวันศุกร์ปีนี้ทั้งอุบาททั้งโลกาวินาศเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะทำให้โดยเฉพาะชาวราศีมีนใครที่เกิดวันศุกร์ควรทำนะคะซื้อแจกเพื่อเป็นทานบารมีนะคะอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุปสรรคการเงินอะไรที่ติดขัดเนี่ยมันก็จะทำให้คนมีคนเมตตาสงสารรักใคร่เราช่วยเหลือเราสนับสนุนเกื้อกูลเราได้นะคะมาดูอีกข้อหนึ่งอีกหนึ่งหัวข้อก็คือ อ้าวเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงบารมีมาเลยทีเดียวนะคะเขาบอกให้สวดพระคาถาประจำวันจันทร์สิบห้าจบในวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เกี่ยวกับชื่อเสียงวาสนาบารมีนะคะ ในวันจันทร์วันจันทร์เสริมเรื่องเสน่ห์อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เกิดราศีมีนเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันจันทร์สิบห้าจบในวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เพื่อที่จะทำให้อะไรอ่ะเราได้มีวาสนามีบารมีนะคะมีเอ่อ อาจจะมีคนกำลังจ้องทำลายชื่อเสียงเรา มันก็จะส่งผลทำให้เราเนี่ยมีชื่อเสียงทำให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้เราพูดจาดูน่าฟังมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้มาอีกหนึ่งหัวข้อหัวข้อสุดท้ายที่จะให้ชาวราศีมีนได้ทำอืมชาวราศีมีนต้องระมัดระวังเรื่องชื่อเสียงให้มากๆเลยนะแสดงว่ามีคนกำลังใส่ร้ายป้ายสีจ้องทำลายชื่อเสียงเราเพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่า ถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งถูกทำลายชื่อเสียงไปในทิศทางที่ไม่ดีเพราะเขาอาจจะพูดอะไรที่เกินความเป็นจริงในที่นี้เขาบอกว่าให้ซื้อทองหยอดกินหรือ ให้แฟนกินนะคะในวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที วันอาทิตย์เนี่ยกินหนึ่งเม็ดก็ได้หรือจะกินหกเม็ดก็ได้นะคะทองหยอดกินเป็นการแก้เคล็ดกินเสร็จแล้วมันเหมือนเป็นการหนึ่งนะกินทองหยอดเป็นอะไรเป็นการเติมความหวานให้กับชีวิตชีวิตความรักเราอาจจะถูก เราอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักไม่มีแฟนมีคนไปใส่ร้ายเราหรือเปล่าทำให้คนที่เขาจะเข้ามาเขาไม่อยากเข้ามาคนดีๆที่จะเข้ามาก็ไม่กล้าเข้ามาเพราะโดนสกัดดาวรุ่ง ซื้อทองหยอดกินเพื่อเป็นการเติมความหวานให้กับชีวิตเพื่อเป็นการทำให้เราอ่ะชื่อเสียงเราชื่อเสียงบารมีเราอ่ะเรียกคืนกลับมานะคะทำในวันอาทิตย์แล้วก็เออเขาบอกว่า ซื้อให้ตัวให้แฟนกินหรือให้ตัวเรากินเนี่ยถ้าเกิดเรามีแฟนอยู่แล้วมันก็อาจจะเป็นการเติมความหวานให้กันเพื่อที่จะได้ทำให้ชีวิตคู่เนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะช่วยส่งเสริมกันด้านชื่อเสียงบารมีนะคะทำให้เรามีเกียรติยศชื่อเสียงเกิดขึ้นทำอะไรใครที่จ้องจ้องทำลายชื่อเสียงเราก็จะได้ทำลายเราไม่ได้นะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนแล้วนะคะชาวราศีมีนหรือลัคนามีนใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดามส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ไปที่ Facebook ของมาดามมาดามณัชคนอ่านดวงหรือไปที่ ไลน์ของมาดาม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ